สวัสดีครับท่านผู้ติดตามช่อง Get Idea พระเครื่องขลังเกจิดัง วันนี้ผม มี พระผงพรายกุมารของหลวงพ่อฤทธิ์ รัตนโชโตแห่งวัดชลประทานราชดำริ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ พระ นี้ เป็นพระ ขุนแผนผง กุมาร พิมพ์เล็ก ฝังตะกรุด เงินและทองแดง ลักษณะพุทธลักษณะเป็นพระปางสมาธินั่งอยู่บนฐานบัวหงาย อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังก็จะเป็นฝังตะกรุดทองแดง มีตะกรุดเงินและตะกรุดทองแดง พระขุนแผนของหลวงพ่อฤทธิ์ รัตนโชโตนี้ มีทั้งหมด2พิมพ์นะครับ มีพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก ด้านล่างเขียนว่ารัตนโชโต ว่ากันว่า มีมวลสารของ ตามตำราที่สร้าง พระขุนแผนนะครับ จากเรื่องที่เล่า มา พระองค์นี้ ได้จากเพื่อนสมาชิกนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ว่า เสาะหาเกี่ยวกับวัตถุมงคลของขลังนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาจาก น้องเขาอีกทีหนึ่ง ก็ได้การ แลกเปลี่ยนกันนะครับ วัตถุมงคล ต่างคนก็ต่าง แลกเปลี่ยนวัตถุมงคลของกันและกันนะครับ น้องก็ให้ผมมาบูชา องค์หนึ่งนะครับ ส่วนของน้องเขาก็ ใช้องค์หนึ่งนะครับ เป็นฝังตะกรุดเงินด้านหลังนะครับ ส่วนของผมน้องให้มาเป็นฝังตะกรุดทองแดงนะครับ ซึ่งพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก ลักษณะการฝังตะกรุดจะเหมือนกันนะครับ มีสองอย่างนะครับ คือตะกรุดเงินและตะกรุดทองแดง ว่ากันว่าหลวงพ่อฤทธิ์รัตนโชโตนี้ มี อิทธิฤทธิ์อิทธิคุณ ไม่เป็นสองรองใครเลยนะครับ เทียบได้กับหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย อาคมแก่กล้านะครับ ไม่เป็นสองรองใคร พระขุนแผน รุ่นนี้ ถ้าใน ประวัติน่าจะสร้างปี 2542 นะครับ โดย พระผงพรายกุมารนี้ ได้พลีจากเด็กที่ตายวันเสาร์เผาวันอังคารผสมกับผง กุมาร ของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่ลงไปด้วยว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับ พุทธคุณเด่นไปทางด้านเมตตามหาเสน่ห์นะครับ เนื้อหามวลสาร ว่ากันว่ามีอาจารย์ ด้านฆราวาสมาร่วมปลุกเสกกับหลวงพ่อฤทธิ์ด้วยนะครับคืออาจารย์ปิง เป็นฆราวาสสายพุทธาคม ที่ร่วมปลุกเสก กับหลวงพ่อฤทธิ์นะครับ ตะกรุดมหาเสน่ห์นี้หรือ เรียกอีกอย่างว่าตะกรุดเรียกสาว เห็นว่าอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับในตำรา ณ คาถาที่ ภาวนาอาราธนาขึ้นคอก็จะมีณเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู นะครับมีเท่านี้นะครับก็อาราธนา แขวนขึ้นคอ ได้เลยนะครับ เด่นไปทางด้านโชคลาภ และก็มหาเสน่ห์นะครับ เป็นเนื้อเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก ขนาด เท่ากับเหรียญ5 บาทนะครับเท่ากับเหรียญ5 บาท เท่ากับเหรียญ5 บาท แต่มีความหนา ประมาณ 5 เซน 5 มิลลิเมตร 5-6 มิลลิเมตร ส่วนนี้เป็นฝังตะกรุดทองแดงนะครับ ส่วนฝังตะกรุดเงินนั้นเพื่อนผมก็นำไปใช้นะครับแล้วก็แบ่งตะกรุด ทองแดงมาให้ผมใช้องค์หนึ่งนะครับ ยังไม่ได้เอาไป เลี่ยมเลยนะครับเก็บไว้ ใน กล่อง กระดาษที่ให้มานะครับ ใครมี ประสบกา เหรียญพระ ของหลวงพ่อฤทธิ์ก็เอามา ช่วยกัน แนะนำแบ่งปันความรู้กันบ้างนะครับ เผื่อจะได้มี ประสบการณ์ ที่นำไปใช้แล้วมีพุทธคุณเกิดขึ้นนะครับ ครับผม ข้อมูลที่ผมหามาได้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนจะ ได้มา เยอะ มากไปผมก็ตัดออกไปนะครับ เอาบางส่วนที่สำคัญที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญใส่ลงไปนะครับ เป็น พระผงที่ คน เล่นสาย พระ ผง เขาจะรู้กันนะครับว่า พระผงพรายกุมารของหลวงพ่อฤทธิ์ก็ไม่เป็นรองใครนะครับ ไม่เป็นรอง ก็ไม่เป็นรอง พระผงพรายกุมารของหลวงพ่อทิมวัดละหารไร่นะครับ ครับผม องค์นี้ก็ได้มา มวลสารก็อัดแน่น พร้อมผงพุทธคุณนะครับ ลักษณะ ตะกรุดฝังลงไปในเนื้อเลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นอักขระยันต์นะครับ ครับผม ก็มาแบ่งปันความรู้นะครับ เท่านี้นะครับผม ถ้ามีเวลาผมก็จะหา วัตถุมงคล รุ่นอื่นๆมาแชร์ ความรู้ประสบการณ์เพื่อศึกษาสะสมต่อไปนะครับ ครับผมก็ขอจบการ บรรยาย วัตถุมงคลของหลวงพ่อฤทธิ์ รัตนโชโต วัดชลประทานราชดำริ จังหวัดบุรีรัมย์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ